ขนมเอสเธอร์บันนี่ค่ะ ได้มา2อย่าง มาดูอันแรกกันค่ะ ขนมเป็นข้าวโพดอบกรอบรสช็อกโกแลตนะคะ ได้เป็นแท่นวางโทรศัพท์ลายน่ารักน่ารักค่ะ อันใหญ่ด้วย มีสีลายให้สะสมนะคะ มาดูอันต่อมาค่ะ ลูกอมรูปหัวใจ และได้เป็นพวงกุญแจที่ใส่การ์ดค่ะ มี6แบบให้สะสม